สวัสดีครับ วันนี้วันหนึ่งครับ คืออยากจะมาแลกเปลี่ยน ความรู้ประสบการณ์กับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ หลังจากที่ผมเกษียณออกมา แล้วมาทำไร่นาสวนผสม คืออาชีพบั้นปลายชีวิตก็มีความสุขกับไร่นานะครับ แต่สิ่งที่พบและรู้สึกลึกๆในใจก็คือมองเห็นปัญหาของชาวนา มากมายเหลือเกินครับ ปัญหาแรกก็คือหนีไม่พ้นข้าวราคาต่ำนะครับ ก็คือขั้นตอนการปลูกข้าวเนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงมากครับ ตั้งแต่ไถหว่าน ปุ๋ยภัยแล้งนะครับ จากผลผลิตที่พอได้บ้าง ก็ยังมีค่าเก็บเกี่ยวอีกครับ ชาวนาถึงแม้ว่ารู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปขาดทุนไม่คุ้มค่าแน่ๆ แต่ก็ต้องทำเพราะเป็นอาชีพของเขามาตลอดชีวิตนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ จากปู่ย่าตายายมานะครับ ระหว่างที่เดินชมสวนก็อยากจะแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆที่ผมได้พบเห็นที่ชาวนาได้แก้ปัญหาจากภัยแล้งนะครับ ปลูกข้าวแล้วมีแต่หญ้านะครับ มองหาต้นข้าวไม่เจอ ชาวนาก็ยังแสวงหาทางรอดในระดับหนึ่งนะครับ ปลูกข้าวแล้วมีแต่ดงหญ้านะครับ ขึ้นมาแข่งขันกับข้าว จนหาต้นข้าวไม่เจอนะครับ ไอเดียสุดยอดจริงๆครับ ที่ผมพบเห็นมาทางภาคอีสานเรานะนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆ คือการตัดหญ้าเรียกว่าแหวกหญ้านะครับ หาต้นข้าว เรียกว่าแหวกหญ้าหาต้นข้าวนั่นเองครับ น่าทึ่งมากครับนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อตัดแล้วต้องมีน้ำนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือต้องมีปุ๋ยกระตุ้นเพื่อให้ต้นข้าวได้แทงยอดแข่งกับต้นหญ้า ข้าวนี้เป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่มีความทนทานมากนะครับ จะแทงยอดได้เร็วกว่าหญ้านะครับ แต่อย่างไรก็ตามหากไม่มีน้ำมาเป็นเวลานานหญ้าก็จะขึ้นทันต้นข้าวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งนะครับ จากภูมิปัญญาของชาวบ้านล้วนๆนะครับ แต่ถ้าโชคดีมีน้ำมาแช่หลังที่เราตัดนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับ ต้นข้าวจะแทงยอดได้สวยมากนะครับ ผมถ่ายภาพไว้ตามลำดับขั้นตอนของการดำเนินชีวิตตามภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำกันนะครับ ผมถือว่าสุดยอดมากครับ ครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยให้ต้นข้าวแตกกอก็คือ การแกล้งข้าวนะครับ อันนี้ผมได้ความรู้จาก YouTube นะครับส่วนมากจะเป็นคนภาคกลางที่สามารถ ควบคุมน้ำได้เพราะเขามีน้ำจะปล่อยน้ำให้ ท่วมต้นข้าวหรือจะปล่อยน้ำให้แห้งเขาก็สามารถทำได้แต่อย่างไรก็ตามเมื่อผมมีน้ำเพียงพอที่จะ ทำตามรูปแบบนั้นเรียกว่าแกล้งข้าว ในปีนี้ผมมีน้ำเพียงพอที่จะ ควบคุมน้ำได้นะครับ จึงดำเนินตามกรรมวิธีที่ อาจารย์หลายท่านได้แนะนำผ่านทาง YouTube มานะครับ ความจริงแล้วต้นข้าวเนี่ย ไม่ได้ต้องการน้ำมากเลยน้ำแฉะๆนี่ถือว่าสุดยอดแต่สิ่งที่ภาคอีสานต้องเผชิญก็คือหญ้ามากมายเลยครับหญ้าแบบดงหญ้าที่มองไม่เห็นต้นข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตามลำดับเลยครับ หลังจากที่เราไถหว่านข้าวได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถ้ามีน้ำลง ปล่อยน้ำลงให้ท่วมต้นข้าวเลยครับ เพื่อป้องกันหญ้าไม่ให้ขึ้นนะครับก็แช่ไว้อย่างนั้นต้นข้าวเนี่ยไม่ตายนะครับ ปล่อยน้ำให้ท่วมสักระยะหนึ่งนะครับ หญ้าต้นเล็กๆที่กำลังจะขึ้นมาก็จะ ตายหมดนะครับเน่าตายเป็นปุ๋ยของ แปลงนาด้วยนะครับ เราปล่อยน้ำ เลี้ยงต้นข้าวไม่ต้องมากนะครับประมาณสัก5 เซน แล้วก็ปล่อยให้ต้นข้าว แข็งแรง โตขึ้นประมาณสัก ฟุตหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาน้ำออกนะครับ เอาน้ำลงบ่อเราเก็บไว้ตามเดิมนะครับ จะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับสูบออกหรือว่า เปิดคันนาให้น้ำไหลออกไหลลงสู่ บ่อกักเก็บของเรานะครับน้ำทุกเม็ดมีความหมายนะครับเพราะฉะนั้น น้ำคือหัวใจของการเกษตรแท้ๆนะครับ ตอนนี้น้ำก็จะเหลือแบบแฉะๆนะครับแบบนี้ต้นข้าวนี่ชอบมากเลยครับช่วงนี้เป็นการแตกกอนะครับ ข้าวจะแตกกอนะครับ ยิ่งน้ำ แห้งสนิทนะครับ ก็จะเป็นการดีต้นข้าวจะแตกกอดีมากครับ แตกกอดีนะครับ ถามว่าต้นหญ้ามีไหมต้นหญ้าเนื่องจากเราปล่อยให้น้ำท่วมเสร็จแล้วหญ้าตายตอนนี้เมื่อต้นข้าวสูงขึ้น คลุมหน้าดินหญ้าก็จะไม่ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับปล่อยให้ต้นข้าวแข็งแรงลำต้นจะแข็งนะครับ พอถึงเวลา เราก็เอาน้ำเข้ามาใหม่ เมื่อแตกกอใหญ่แล้วมองเห็นชัดเจนว่าข้าวเรานี้มีความสวยงามนะครับ แตกกอใหญ่แล้วก็ปล่อยน้ำข้าว แช่น้ำไม่ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ เพราะเราใช้น้ำอย่างประหยัดใช่ไหมครับ บางแปลงก็อาจจะมีหญ้าขึ้น เราก็ใช้วิธีตัดแล้วก็ปล่อยน้ำให้ท่วมนะครับ ตามลำดับนะครับ